บ่ถึงโลดอก 7-8 ขีด คือของใหญ่จนได้ อุ้ยโดนพี่น้องโดนใหญ่ เอาแม่ มา ใหญ่ของใหญ่บาท โอ้หมิ่นมาเนาะ ของใหญ่เลยหยุดหยุด มา ไปหลักเขา เฮ้ย ทื่นโคกมั่นใจ หยับเช้าพี่น้อง เอามาตีปลาข้อแถวนี้ละ นี่ ป่าปามป่านี้ละนี่เขาจะเดินไปที่ ตีตามแล้วนี่ตามขอบ คันนา ป่าก็น่าจะขึ้นมาพี่น้อง สภาพไม้เป็นน้ำท่วมนา ทุ่งนาอันนี้เป็นถนน ไปนา นี่ป่าปามเพิ่น อยู่แถวนี้บริเวณนี้เราบ่ไปใส่ มีตัวบ่ไปเฮา เหยื่อเป็นเหยื่อไม้คือเก่า ตัวเดียวฮะ แต้มแรก แต้มแรกแต้มแรกแต้มแรกพี่น้องไง โอ้บางนั้นดูลงมา แต้มที่สองพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว แต้มที่สองตัวไม่ใหญ่ดอก สำดำมีด สำดำมีด ดำมีดดำพระ จิตแน่นอยู่ กินเหยื่ออิ่มเลย ไส้เดือน ใส่ถุงใส่ถุง ตามแล้วนี่พี่น้อง ตาม ถนนน้ำท่วมแล้วก็มาในทุ่งนากำลังสิขึ้นท่วม ป่าอ้อยใหม่ตัวนี้ มีมองยืนก็ยืนจาก10 นาที20 นาทีก็เดินต่อ ดูดิ ใหญ่เติบบาด โอเคพี่น้องเต็มเลย โอ้ ตึงอยู่ ขอยันรุดบาด โอ้ ประมาณจะ2 ขีด2 ขีด 3 ขีดได้ แต้มที่สามเฮา หลายอยู่ได้ป่าถ้ามีเวลาอยู่ นี่แค่มาแป๊บเดียวนะ เหนียวต่อ เหนียวต่อนี่เหนียว เหนียวไม้ เหนียวไม้ โอ้ ขอน้อย <coughs> หลายหลายปลาลายตัวบ่ใหญ่ ส่วนปอกอีกแล้วบ่ได้ถ่าย กำรวม โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายตัวหนึ่ง โวยวายบ่ได้ที่เตะประคอต้องนิ่ง ได้ถ่ายติ เหี้ยอยู่ สองโตเลยได้บ่ได้ถ่าย อุ้ยโดนพี่น้องโดนใหญ่ เอาแม่ มา ใหญ่ของใหญ่บาท ของหมิ่นมาเนาะ ของใหญ่เลยหยุดหยุด มา ไปหลักเขาเฮ้ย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  ขึ้นโคกก็มั่นใจ โลกลัวอยู่ โลตัวนี้ กิบกูได้มา บ่ถึงโลดอก 7-8 ขีด คือของใหญ่จนได้ โอ้ เข้าถุงเขา หยุดหยุด ไปว่าได้ไปว่าได้ ป่าแถวนี้มีอยู่เนี่ย แต่ว่าหักเงียบพี่น้อง มีแต่ปลาค่อน้อยเล่น นี่สี่แต้มอยู่นี่ ห้ากับแต้มนี่ เว้าดังบ่ได้พี่น้อง ต้องเงียบๆหมายนี่ ถ้าโวยวายเนี่ยโอ้บ่ได้กิน ไปเฮา ตีปลาค่อน้อยอยู่แถวพุ้น แต่ก็กลับแล้ว แถวนี้ ลากมาพี่น้อง สวบอยู่นี่เทื่อหนึ่ง ไปเอาอยู่นี่ ผมนึกว่ามันจะมาพี้ ตัวใหญ่เลย ประมาณจะเกือบโล น่าจะมีตัวใหญ่อยู่ แต่ก็ตีโดนแล้ว เล่นก่อน ตีปลาค่อน้อยเล่นเฮานี่ กลับ หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลุดอีกแล้ว อู้ ตัวเก่าหั่นละ โอ้ มีบ้าง หลุดบ้างธรรมดา เบ็ดหัก เบ็ดหักพี่น้องเอ้ย เหลือเงี่ยงเดียว โอ้ ได้เมือแล้ว เบ็ดหัก ไปนำปากมันเงี่ยงหนึ่ง โอ้ ใหญ่ได้บักนี่ เป็นโลพุ้นละ เอาเหยื่อมาตัวเดียวซ้ำนะ เบ็ดก็เอามาชุดเดียว นึกว่ามันจะบ่กินเฮ้ย ไปเฮา จักแต้มจักตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต้มพี่น้อง มีแต้มใหญ่ตัวหนึ่ง เบ็ดหัก คามือเลย ไปเฮา เบ็ดหักไปนำปากเลย โอ้ เสียดายเด้ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปพี่น้อง ไว้คลิปหน้า สวัสดีครับ เบ็ดหัก